สู้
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 สู้ เย
สู้
Are you OK? สบายดีหรือเปล่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะ มารวมพลังกันเพื่อต่อสู้กับภัยเงียบที่มีผลต่อสตรีทั่วโลกเลย กับวันมะเร็งเต้านมสากลค่ะ
แหมคุณไหนพูดงี้นะคะ รู้สึกเหมือนซีรีส์เกาหลีเลยค่ะ Pink Power
Pink Power วิเลิศมากเลยอ่ะอยากมี
ค่ะ
power แบบนี้ทุกวันทุกวันเลยนะคะ
อ่ะ
วันนี้นะคะเราจะมารณรงค์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะคะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้ไม่ธรรมดาค่ะ มีดีกรีเป็นนักเรียนแพทย์ที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไปพบกับเขาเลยค่ะ น้องกร Proxie ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัสดีครั
ะ
ะ
บ สวัสดีครับ
ดีใจมากได้เจอน้องกร Proxie โอ้
<laughs> ตกลงแล้วเนี่ยเราเป็นนักดนตรีหรือว่าเป็นนักศึกษาแพทย์คะ
จริงๆก็เป็นทั้งคู่พร้อมกันครับ เป็นศิลปินเอ่อสมาชิกวง Proxie ครับ แล้วก็เรียนอยู่ชั้นปีที่ สาม ที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
อันนี้คือห้องเรียนจริงของน้องใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นห้องเรียนห้องแลบครับ
ห้องแลบซึ่งกรก็ต้องใช้ที่นี่ในการทำกิจกรรมหรือการเรียนถูกไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
ถามนิดนึงค่ะว่ามาเป็นนักศึกษาแพทย์หรือว่าเรียนในเรื่องนี้ได้ยังไงคะ
จริงๆ แต่ก่อนต้องบอกเลยว่าก่อนแบบค่อนข้างเป็นเด็กหลังห้องครับ ไม่ได้แบบชอบการเรียนวิทยาศาสตร์ขนาดนั้น แต่ว่าเอ่อตอนเด็กๆเข้าโรงพยาบาลบ่อยครับ แบบทั้งที่บ้านป่วยแล้วก็ตัวเองป่วยเอง
อืม
แล้วมันก็คงซึมซับกับบรรยากาศการดูแลในโรงพยาบาล ก็เลยโตขึ้นแล้วรู้สึกว่ามันเออมันก็ challenge ตัวเองดีเป็นอะไรที่น่าสนใจก็เลยลองมาเรียนแพทย์
โอ้ก็เลยเป็นหมอเลย จริงๆอาชีพที่อยากเป็นเนี่ยเป็นหมอหรือเปล่า
ใช่นะครับจริงๆ goal ตอนนี้ก่อนก็ ตั้งใจทำควบคู่กันไป อยากจะเป็นคือหลักๆ แล้วเนี่ยก่อนเห็นตัวเองว่าอยากจะ มีประโยชน์มากที่สุด อยากจะใช้ชีวิตให้ได้ส่งพลังบวกให้กับคนมากที่สุด คือมันเป็นได้ทั้งศิลปินแล้วก็เป็นหมอมันฟังก์ชันคล้ายๆกันครับ
แล้วรู้จักที่นี่ได้ยังไงคะ
ครับเป็นคำถามที่รุ่นน้องหลาย ๆ คนอาจจะสงสัยครับ เพราะว่าเอ่อ ตอนแรกมันก็ให้ชัดก่อนครับว่า passion ก่อนคือก่อนเนี่ยอยากจะสอบเข้าหมอ ก็เลยนั่งไล่ดูแต่ละที่เลยครับว่าต้อง require คะแนนอะไรบ้าง มีที่ไหนบ้าง
อืม
และแต่ละที่มีจุดเด่นจุดอ่อนยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ซึ่งเอ่อที่จุฬาภรณ์อย่างเงี้ยครับก็นอกจากเอ่อเราจะสร้าง good doctor แล้วเนี่ยเราสร้าง good person นะครับคือนอกจากเรียนอย่างเดียวเราจะมีกิจกรรมที่ทำแล้วก็ที่กรชอบมากที่สุดก็คือมันมีวิชาชื่อ
อืม
patient pathway ครับก็คือปกติแล้วปี สอง ปีสามเนี่ยครับยังจะไม่ได้มีโอกาสได้เจอคนไข้จริง ๆ แต่ว่าที่นี่เราได้ไปพูดคุยกับคนไข้จริง ๆ ด้วยเป็นประสบการณ์ใช่ครับใช่
อ๋อได้เจอของจริงอื
แล้วเวลาเราไปเจอ
ม
Patient pathway เนี่ยพอเราไปเจอแล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ครับผม มันก็สอนเราในเรื่องของ empathy ครับ ให้เราเห็นเห็นอกเห็นใจเห็นว่าการที่คนไข้คนหนึ่งมาโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะต้องผ่านขั้นตอนกระบวนการยังไงบ้าง
อืม
นอกจากนั้นก็คือเห็นการทำงานจริง ๆ ของคุณหมอครับ เราก็จะได้ มี glimpse ว่าแบบเออในอนาคตเราอาจจะอยากทำแนวไหนเราชอบแบบไหน แล้วก็
อืม
อืม
มันจะทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วขึ้นครับ
ค่ะ ตอนเราเรียนจบมัธยมอะค่ะแล้วเราจะต้องมีการมาสอบเพื่อที่จะเข้ามาที่นี่อะค่ะ
ครับ ครับ
อืม
ต้องมีการยื่น portfolio หรือว่าอะไรไหมคะ
อ่าใช่ครับ ก็อย่างสมัยนั้นยังเป็น เอ เอ ที subject อยู่ครับเขาก็ยื่นทั้ง เอ เอ ที แล้วก็คะแนน ไอ เอลส์ ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ แล้วก็ Portfolio ครับ ในนั้นเนี่ยก็จะมี personal essay ที่จะเขียนว่าทำไมเราถึงอยากเรียนที่นี่ทำไม
อืม
อืม
เขาถึงต้องรับเรารับเราเข้ามาที่นี่
แล้วตอนนั้นเราเขียนว่าอะไรบ้าง
โอ้กรค่อนข้างเขียนให้มันดูเป็นตัวเองและธรรมชาติมากที่สุดครับว่าเออเราไม่ได้เรียนอย่างเดียวนะ
อืม
เรามีกิจกรรมเราชอบเล่นดนตรี paragraph แรกที่กรเขียนใน personal essay คือเกี่ยวกับความรู้สึกกรที่ยืนอยู่บนเวทีนะครับ
หืม
แล้วที่นี่ก็ คณบดีก็คงเห็นอะไรบางอย่างว่าเออเรามีความชอบความสุขในการให้ความสุขคนอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเหมาะกับ
อื ม
อืม
การเป็น Good Doctor
คือที่นี่เองเวลาเขาจะรับเนี่ยเขาต้องเลือกก่อน
ใช่ครับ
เลือกจาก portfolio ก่อนน้องกรณ์นี่นะคะจากเด็กหลังห้องนะมาเป็นเด็กนักเรียนแพทย์อยากบอกอะไรกับรุ่นน้องบ้าง
อยากจะบอกกับทุกๆคนนะครับถึงก่อนอาจจะเคยเป็นเด็กหลังห้องมาก่อน แต่ว่าไม่ว่าจะ เรียนอยู่หรือทำงานอยู่หรืออะไรก็ตามเนี่ยเราต้องคอยเช็คตัวเองครับเราต้องรู้จักตัวเองมากที่สุดว่าเฮ้ยเราเป็นเด็กหลังห้องได้ แต่พอถึงเวลาที่เราต้องจริงจังเนี่ยเราต้องทำมันให้ได้ออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือไม่ได้หมายความว่าเป็นเด็กหลังห้องเราจะไม่มีความรับผิดชอบฉะนั้นก็ถ้าเรารู้แล้วว่าความฝันเราอยากจะทำอะไรก็ให้ตั้งใจทำให้เต็มที่ครับแล้วก็เราจะได้ไม่เสียดายทีหลังครับเป็นกำลังใจให้
นี
เหมือ่นความฝันของว่าที่คุณหมอคนนี้นะคะ ว่าอยากจะดูแลทั้งผู้ป่วยด้วย แล้วก็ดูแลทุกคนด้วยดนตรีแล้วก็เสียงเพลงด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเรากำลังพูดถึงเรื่องของวันมะเร็งเต้านมโลกนะคะ อยากจะถามนิดนึงว่าเคยได้ยินเกี่ยวกับโรคนี้บ้างหรือเปล่าคะมะเร็งเต้านมค่ะ
ครับจริงๆแล้วโรคมะเร็งไม่ใช่โรคที่ไกลตัวพวกเราเลยนะครับฉะนั้นก่อนเห็นถึงความสำคัญของมันมากๆนะครับที่
อืม
คนไทยทุกๆคนเนี่ยหรือว่าประชากรทุกๆคนเลยนะครับควรจะตระหนักว่าเฮ้ยเราจะมีวิธีการแบบคัดกรองตรวจเช็คอาการตัวเองยังไงก่อนที่มันจะเกิดขึ้นแล้วส่วนใหญ่เนี่ยการที่คนเป็นมะเร็งเนี่ยเราอาจจะไปหาหมอในวันที่มันแบบไปค่อนข้างไกลแล้วอะไรเงี้ย
อืม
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 ครับฉะนั้นก็อยากจะเรียกได้ว่าสร้างความตระหนักดีกว่ากับมะเร็งในวันนี้ก็ส่วนกรอาจจะยังไม่แบบมีความรู้มากพอเดี๋ยวเราอาจจะไปคุยกับคุณหมอกันครับ
อืม
อ๋
โอ้ยดีเลยค่ะงั้นเดี๋ยวช่วง
ใช่ใช่
อ
หน้านะคะ เราจะพาไปพบกับคุณหมอนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นอาจารย์ของว่าที่คุณหมอในอนาคตได้ค่ะ
ในอนาคตในอนาคต
ช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ และช่วงนี้นะคะเราจะพาน้องกรมาพบกับอาจารย์หมอสองท่านนะคะ หมอทัพแล้วก็หมอเพียวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอสองท่านเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งเต้านมก่อนอื่นเลยนะคะ
โอ้โห
ต้องขอถามว่าจริงๆแล้วมะเร็งเต้านมในผู้หญิงทุกคนนี้นะคะ เป็นกันเยอะไหมคะ
อืมคือในอุบัติการของในร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เป็นมะเร็งของทุกชนิดเนี่ยมะเร็งเต้านมเนี่ยค่ะของผู้หญิงนะคะเฉพาะผู้หญิงเนี่ยคือเจอประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะหนึ่งในสี่เลยแต่ถ้า
โอ้โหเป็นเยอะนะหมอเนาะ
เยอะใช่ใช่ค่ะแต่พอเทียบตอนแรกคิดว่าถ้าไปเทียบกันสองเพศแล้วเนี่ยจะแพ้มะเร็งปอดปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยชนะแล้วค่ะตอนนี้ก็
เต้านมมะเร็งเต้านมชนะ
ใช่แต่ว่าเปอร์เซ็นต์นิดเดียวค่ะห่างกันนิดเดียว
แล้วผู้ชายเป็นมะเร็งเต้านมได้ไหมหมอ
เป็นได้เป็นได้ค่ะ
เจ็บไหมคะช่วงนี้เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
ต้องคลำดูนิดนึง
ต้องตรวจตลอดเหรอหมอคะ
ใช่ค่ะใช่
และมะเร็งเต้านมเนี่ยรักษาหายได้ไหมคุณหมอคะ
ในมะเร็งเต้านมเนี่ยสามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับ
อืม
ปัญหาที่เราเจอปัจจุบันคือเราเจอในระยะที่ที่เป็นเยอะนะครับโอกาสที่จะหายขาดมันก็น้อยนะครับ
stage ไหนหมอที่เป็น stage สามสี่
อ่า stage ถ้าเรียกเป็นตัวเลข stage ที่สี่คือเริ่มมีแพร่กระจายพวกนี้เนี่ยเป้าหมายคือเราไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ดังนั้นเราอยากจะให้มาตั้งแต่เนิ่นๆขนาดที่ตอนที่ก้อนยังมีขนาดเล็กนะครับยังไม่มีการแพร่กระจายไปที่ไหน
ค่ะ โดยส่วนมากแล้วเนี่ยนะคะเราจะตรวจพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งเต้านมตอนที่มันสายเกินไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมีวิธีการที่เราจะคัดกรองหรือว่ามาตรวจอย่างสม่ำเสมอเจอให้เร็วก่อนที่จะสายเกินไปไหมคะ
ปัจจุบันเนี่ยก็คือเราเริ่มแบบโปรโมทมากขึ้นแล้วค่ะเกี่ยวกับเรื่องการคัดกรองนะคะการคัดกรองของมะเร็งเต้านมเนี่ยก็คือจริงๆอ่ะ ศัพท์ใหม่เนี่ยของ ที่ใช้กันเนี่ยเขาใช้คำว่า awareness หรือการตระหนักนะคะเขาก็จะแนะนำว่าถ้าผู้หญิงอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยก็ต้องรู้ก่อนว่าเต้านมของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้มาเจอคุณหมอเมื่อสงสัยค่ะแต่ว่าถ้าจะแนะนำคัดกรองจริงๆก็คือใช้แมมโมแกรมหรืออัลตราซาวด์เนี่ยก็จะเริ่มประมาณสักสี่สิบปีค่ะ
อะไรอย่างผู้ชายต้องคำไหมหมอ
ในผู้ชายเนี่ยโอกาสเกิดมะเร็งเต้านมเกิดได้เหมือนกันแต่ว่าโอกาสน้อยมากแต่ว่ายังไงเนี่ย การตระหนักถึงสุขภาวะเต้านมเนี่ยเราแนะนำทั้งผู้ชายผู้หญิงครับเพราะว่าผู้ชายเนี่ยมักจะละเลยเข้าใจว่ามะเร็งเต้านมไม่เกิดในผู้ชายทำให้มาแล้วตัวโรคเนี่ยมีระยะที่ค่อนข้างเยอะ
อืม อืม อืม
การรักษาก็ประสิทธิภาพก็จะไม่ได้ดีนัก
คุณหมอเวลาคลำมุดเราคลำไม่เจออย่างเงี้ยเราจะรู้ไงเราจะเป็นมะเร็งเต้านมเราต้องตรวจยังไงหมอ
ครับ การการคลำเต้านมในอดีตเนี่ยค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องของการตรวจว่าต้องเป็นละเอียดแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างที่อาจารย์ทิติพรหรือคุณหมอเพียวพูดนะครับก็คือเป็นการตระหนักว่าลักษณะเต้านมเราเป็นยังไงนี่หมายถึงว่าภาพลักษณ์ภายนอกผิวหนังบริเวณหัวนมอะไรพวกนี้ครับของเราเป็นยังไงเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงเราแนะนำมาพบแพทย์ก่อนเพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไป
อืม คือต้องสังเกตไง
คือคุณหมอคะเราเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนิดนึงว่าผู้หญิงทุกคนนะคะโดยเฉพาะช่วงก่อนมีประจำเดือนเนี่ยนะคะจะมีภาวะการเปลี่ยนแปลงของเต้านมอยู่แล้วบางคนก็จะมีอาการคัดเต้านมนะคะแล้วก็บางคนก็จะมีความรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไอ้การเปลี่ยนแปลงตรงนั้นเนี่ยบางทีมันก็มีเจ็บๆ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
มีคัดบ้าง ตรงนี้ค่ะเราจะแยกแยะยังไงว่าอันนี้คืออาการก่อนมีประจำเดือนหรือว่าเป็นสัญญาณเตือนว่าเราจะต้องระวังอาการของการเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ
อืม อ่า อ่า อ๋อก็สำหรับผู้ป่วยผู้ผู้หญิงที่ยังมีประจำเดือนอยู่เราแนะนำว่าควรจะคลำเต้านมตัวเองเนี่ยหลังจากหมดประจำเดือนประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับเพื่อที่จะลดภาวะคัดตึงของเต้านมในช่วงที่ประจำเดือนกำลังจะมานะครับ
อืม
อืม
ก็ตรงนี้เนี่ยก็แนะนำว่าประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่อยคลำแล้วถ้าหากว่าคลำแล้วเจอความผิดปกติและความผิดปกตินั้นอยู่ผ่านรอบเดือนครั้งต่อไปอันนี้ถือว่าผิดปกติแล้วควรจะรีบมาพบแพทย์
อ๋อยังถ้ามันอยู่ต่อเดือนต่อเดือน
ใช่ครับ
คืออันตรายถูกไหมหมอ
ใช่ครับแต่ถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงมันหายไปก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงตามรอบเดือนได้ครับ
อืม
ค่ะ
วัยไหนที่จะมีความเสี่ยงในการเอ่อเกิดมะเร็งเต้านมได้บ้างครับ
อืมน้องคำถามนี้สำคัญมากที่น้องกรถามนะครับเพราะว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยสี่สิบตอนอายุสี่สิบคำแนะนำในไทยเราเลยแนะนำให้คัดกรองมะเร็งเต้านมตั้งแต่สี่สิบขึ้นไป
สี่สิบปี
ไดจะต้องตรวจนะจ๊ะเธอสี่สิบยัง
เอาไง ยังเลยเพิ่งจะยี่สิบสี่เอง
ครับคุณหมอแล้วอย่างปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งเต้านมนี่มีอะไรบ้างครับ
ปัจจัยเสี่ยงเนี่ยก็คือมีทั้งแบบหลีกเลี่ยงได้กับหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คืออายุแหละที่เราเพิ่มขึ้น เพราะว่าเรา มีการ expose หรือว่าโดนปัจจัยเสี่ยงอื่นๆมาตลอดชีวิตนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือการได้รับฮอร์โมนหรือฮอร์โมนเพศหญิงหรือว่าเอสโตรเจนเนี่ยก็คือ มีการกินยาคุมต่อเนื่องเป็นเวลานาน หรือในผู้ป่วยที่หมดประจำเดือนและได้รับฮอร์โมน เสริมเนาะหรือว่าเป็นฮอร์โมน
อืม
replacement therapy ที่ได้รับนะคะ หรือการเป็นประจำเดือนที่ เร็วนะคะ หรือว่าหมดช้าก็คือแปลว่าเราเนี่ยมีการ ได้รับเอสโตรเจนเป็นระยะเวลานานกว่าปกติประมาณนี้
อืม
ครับแล้วหลังจากการตรวจคัดกรองแล้วพบเจอว่ามีมะเร็งเต้านมอย่างเงี้ยครับกระบวนการรักษาหรือว่านวัตกรรมการรักษาในในยุคสมัยนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ต้องต้องต้องบอกน้องกรว่าเปลี่ยนไปเยอะครับปัจจุบันเนี่ยนวัตกรรมการรักษามีใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคการผ่าตัดเรื่องของการฉายแสงหรือว่ายาต่างๆนะครับก็ตรงนี้เนี่ย
อืม
เนื่องจากว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยมันมีปริมาณจำนวนผู้ป่วยค่อนข้างเยอะผลงานวิจัยออกมาค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับมะเร็งอื่นๆปัจจุบันแนวทางการรักษาเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยระวังหายขาดมีการเสริมเต้านมหลังการผ่าตัดนะครับ
อ๋อเหรอหมอ
ใช่ครับ การการฉายแสงก็นวัตกรรมในอนาคตที่อันใกล้อาจจะเข้ามาในประเทศเรา ก็คือเรื่องของการฉายแสงในห้องผ่าตัดนะครับหลีกเลี่ยงการฉายแสงหลังผ่าตัดก็มีนะครับส่วนเรื่องของยานี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับมีเยอะมากนะครับปัจจุบันก็เลยต้องมีการตรวจละเอียดอาจจะต้องแนะนำว่าไปพบแพทย์แล้วก็อาจจะต้องคุยถึงลักษณะของมะเร็งของแต่ละคน
อืม อืม
สมัยก่อนเวลาที่เราได้ยินคำว่าเป็นมะเร็งทุกคนจะมีความหวาดกลัวว่าเป็นมะเร็งเนี่ยเท่ากับว่าเราอาจจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ไม่นานแต่จริงๆแล้วทุกวันนี้เนี่ยมีวิวัฒนาการทางการแพทย์ที่จะสามารถช่วยรักษาให้หายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะรบกวนให้คุณหมอให้กำลังใจผู้ป่วยที่อาจจะเพิ่งตรวจเจอว่าตัวเองเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ
ค่ะก็ มะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นมะเร็งที่รักษามีโอกาสหายขาดค่อนข้างสูงเลยนะคะในปัจจุบันนะคะมียามีนวัตกรรมใหม่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องกลัวที่จะมาพบหมอนะคะเมื่อมีอาการผิดปกติแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่านมจะไม่สวยเดี๋ยวนี้มีวิวัฒนาการ
ผ่าตัดได้
ดีมากสวยมากเสริมได้
ปัจจุบันแนวแนวโน้มการรักษาของมะเร็งทุกๆชนิดนะครับดีขึ้นมากโดยเฉพาะมะเร็งเต้านมก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนถ้าเพิ่งทราบว่าเป็นคุยกับคุณหมอที่ที่ให้การวินิจฉัยนะครับถึงรายละเอียดของการรักษานะครับเพราะว่าปัจจุบันการรักษาเนี่ยเรามีการรักษาที่มากมายแล้วก็ประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีกว่าในอดีตเยอะเลย
สำหรับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอทั้งสองท่านนะคะ
ขอบคุณหมอค่
ขอบคุณมาก
ช่วงหน้านะคะ
ะ
New Gen ค่ะที่จะเป็นคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์ประดับวงการแพทย์บ้านเรานะคะเราก็จะมาช่วยรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งเต้านมด้วยสักครู่เดียวค่ะ
น้องกรณ์ยังอยู่ไหมกรณ์ยังอยู่ไหม
อยู่ค่ะยังอยู่กับเราค่ะ
อ้า อยู่สิเออ
ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีน้ำพระทัยเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา และห่วงใยในทุกสุขของอาณาราษฎร ทรงใช้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และศิลปะเกื้อกูลกัน เพื่อประโยชน์ในการช่วยเหลือประชาชน หอศิลป์ทิพย์พิมานขอเชิญชมนิทรรศการเมตตา Loving Kindness
การใช้งานบางชิ้นที่พระองค์ท่านทรงโปรดและเห็นว่าเป็นงานสำคัญที่อยากจะขยายใหญ่ขึ้นมาเนี่ย โดยมีพระประสงค์ที่อยากจะให้คนดูเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับผลงานของพระองค์ท่าน
ชื่อมิสตี้นำเสนอผลงานประติมากรรมเรืองแสง เน้นพระอัจฉริยภาพทางด้านการใช้สีของพระองค์ท่าน สีที่เป็นเรื่องของอุดมคติ สีที่ไม่มีอยู่จริงในธรรมชาติเลย จะทำให้คนรู้สึกว่ามีความพิเศษและน่าสนใจ
ด้วยน้ำพระทัยที่เปี่ยมด้วยความรัก ความเมตตา และการสละเวลาส่วนพระองค์ในการช่วยเหลือโครงการสุขอนามัยต่างๆ ความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้ทุกข์ยาก ด้วยพระปณิธานอันแน่วแน่ ก่อให้เกิดแรงบันดาลพระทัยในการทรงงานศิลปะหลากหลายแขนง ซึ่งแสดงให้เห็นการสะท้อนความสมดุลของชีวิตในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สะท้อนความมีเมตตาต่อกัน ผ่านการแสดงออกทางแววตาของเสือ ที่ส่งสร้างสรรค์ออกมาเป็นผลงานภาพฝีพระหัตถ์หลายร้อยผลงาน นับเป็นการสร้างสุนทรียศาสตร์ นำศิลป์สู่ชีวิตในทุกมิติอย่างสมบูรณ์
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยคุยไม่เป็นอยากจะอยู่ข้างเธอเงียบเงียบแค่นี้ till the end พูดไม่ยากคนอย่างฉันพูดไม่ยากพูดไม่ยากเพราะคนอย่างฉันจะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริงนะเอา อ้าว นะ พูดไม่เก่งแต่มันรักจริง
งง งง
อะไรแกงงอะไร
งง ตบมือแต่งง ก็ไหนเมื่อกี้เนี้ยเราบอกว่าเราจะมาพบกับนักเรียนแพทย์ไง นี่นี่มันนักดนตรีชัดๆเลยนะคะพี่ก้อง
นี่ก็นักเรียนแพทย์ไงอากรแนะนำลูก
ครับก็นี่นะครับนักเรียนแพทย์ของแท้เลยครับเพื่อนกรแล้วก็รุ่นน้องกรนะครับผมไหน
อ๋อ
นี่อันนี้พร้อมอันนี้น้องแม็กครับ
อ๋อ นี่น้องพร้อม
น้องพร้อม
ใช่ครับ
น้องน้องพร้อมอยู่ปีสามกับกร
น้องแม็ก
อยู่ปีสามครับเป็นเพื่อนก่อน
น้องแม็กอยู่ปี
ที่สองครับ
มีแฟนยังน้องแม็ก
โอ้ย ไม่มีเรื่องนี้ครับ
แล้วเป็นนักเรียนแพทย์มารวมตัวกันเล่นดนตรีได้ไงอะคะ
เอาจริงๆก็ พวกเราก็มีความชื่นชอบแล้วก็เหมือนมี passion ในการที่ เอ่อเราชอบเล่นดนตรีกันอยู่แล้วเงี้ยครับในเวลาว่างเราก็เลยนัดกันมาเล่นดนตรีด้วยกันนะครับเป็นกิจกรรมยามว่างอะไรเงี้ยครับ
เห็นบอกว่าพวกเขามีโครงการด้วย เป็นโครงการดีๆที่ทำให้กับผู้ป่วยใช่ไหมอ่า
ก็จริงๆมีถ้าเรามีวงที่ที่วิทยาลัยเราอยู่แล้วใช่ไหมครับเอ่อถ้ามีงานอะไรที่เราได้ทำความดีเนี่ยเราได้มีโอกาสได้ไปเล่นให้ผู้ป่วยฟังเนี่ยจริงๆแล้ว การเล่นดนตรีมันก็เป็นการส่งพลังบวกอย่างหนึ่งนอกจากการรักษาทางการแพทย์แล้วเนี่ยเราช่วยเยียวยาช่วยดูแลจิตใจของผู้ป่วยก็เป็นสิ่งที่นักศึกษาแพทย์อย่างพวกเราทำได้แล้วก็พร้อมที่จะทำตลอดครับ
หล่อมาก
ช่วยเล่าเคสให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะว่ามีเคสไหนที่พอเราไปร้องเพลงให้ผู้ป่วยฟังแล้วเนี่ยผู้ป่วยเขารู้สึกดีขึ้นบ้าง
ผมก็เคยมีโอกาสได้ไปเล่นดนตรีที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับก็ คือในบริเวณที่คนไข้เนี่ยครับเขามารอรอญาติหรือว่ารอรับยาอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมานั่งกันใช่ไหมครับแล้วก็ บรรยากาศในโรงพยาบาลอย่างที่รู้กันมันก็อาจจะมี
เครียด
เครียดเนาะ
ใช่มีความตึงเครียดนิดหน่อยพอตอนนั้นผมมีโอกาสไปได้ได้เล่นดนตรีเงี้ยครับก็เห็นว่าเนี่ยคนที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย
ญาติญาติผู้ป่วย
ใช่มันก็เหมือนคลายเครียดให้เขาด้วยเรารู้สึกดีใจที่มีคนมาฟังเราเล่นดนตรีแล้วเขาก็ได้ผ่อนคลายไปในตัวด้วยครับ
อ่าแล้วแม็กล่ะแม็กรู้สึกไงบ้างแม็ก
อืม
ก็รู้สึกดีครับทุกครั้งที่ได้แสดงข้างนอกอยู่แล้วว่าได้แสดงดนตรีให้คนอื่นฟังก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็นการให้ความสุขคนอื่น ได้ให้คนอื่นผ่อนคลายให้คนอื่นได้ฟังดนตรีดีๆจากที่มีเรื่องเครียดเรื่องสุขภาพเนาะเราก็มีโอกาสที่จะทำให้เขาคลายเครียดจากเรื่องนั้นได้มาฟังเพลงเพราะๆจากพวกเราก็ ดีใจที่มีโอกาสทำแบบนี้ให้เขาครับ
แล้วก่อนเคยไปป่ะลูกก่อนเคยไปยัง
จริงๆก่อนมีโอกาสกับ Proxie ก็เคยก็เคยไปครับก่อนที่เราจะเดบิวต์คือพี่ติ๊กครับได้พาพวกเราไป
เออ
ศูนย์การเรียนของคนตาบอดอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็ได้เล่นดนตรีให้เขาฟังใช่ไหมครับแบบได้ร้องเพลงให้เขาฟังแล้วหลังจากเราเล่นเสร็จเนี่ยน้องๆก็ร้องให้เราฟังกลับครับแล้วน้องร้องร้องดีมากครับก็คือถึงแม้เขาจะอาจจะมองได้เห็นไม่ชัดใช่ไหมครับแต่ว่าการสื่อสารผ่านเสียงเพลงคือมันมันออกมาทัชใจพวกเรามากครับ
อืม โอ้ เชิญชวนหน่อยว่าใครที่อยากจะมาเรียนแพทย์ต้องทำยังไงต้องแบบยังไงบ้าง
ครับก็อยากจะเป็นเอ่อกำลังใจแล้วก็เชิญชวนให้ทุกๆคนดีกว่าครับว่าการเรียนแพทย์จริงๆแล้วมันไม่ได้เครียดหรือว่า
อืม
มันไม่ได้อ่าหนักอย่างที่ทุกคนคิดถ้าเราชัวร์แล้วว่าเรามีความสุขด้านนี้ครับก็ให้สู้ให้เต็มที่แล้วก็มาเจอกันมาเป็นรุ่นน้องของพวกเราได้ครับ
เชิญชวนทุกคนครับอยากเอ่อใครที่อยากสมัครเข้าแพทย์เชิญชวนมากๆเพราะว่าเอ่อแพทย์ของ พี เอส ซี เอ็ม เนี่ยเราไม่ได้เอ่อเน้นแค่เรื่องวิชาการมันมีทั้งเรื่องการพูดคุยมีทั้งการเรียนดนตรีคือการเป็นแพทย์มันไม่ใช่แค่คุณเก่งอย่างเดียวคุณก็ต้องมีเอ่อความสามารถในการพูดในการเข้าใจคนไข้อะไรต่างๆซึ่งวิชา พี เอส ซี เอ็ม มีครบหมดเลยครับด้านการพูดอะไรต่างๆก็เชิญชวนทุกคนมากๆครับให้มาร่วมเป็นรุ่นน้องของพวกเรา
ขอขอบคุณน้องๆทั้งสามคนด้วยนะคะต้องบอกว่า
ขอบคุณนะคะ
ว่าที่นายแพทย์ทั้งสามท่านนะคะ
ไดจ๋าพี่จะรอสามคนนี้นะว่าวงนี้จะเล่นให้กำลังใจผู้ป่วยที่ไหนอีกเดี๋ยวจะตามไปติดตามชม
ได้เลยครับ
ครั้งหน้าเวลาเป็นคุณหมอเมื่อไหร่เวลาผู้ป่วยเครียดก็สามารถที่จะร้องเพลงแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยได้ตลอดเวลาเลยนะคะเอาละค่ะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่กับรายการ Are you OK สบายดีหรือเปล่าสวัสดีค่ะ
Are you okay? สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เนี่ยช่วยบำบัดคนนี้หน่อยได้ไหมคะขออีกสักเพลงหนึ่งค่ะบำบัดเลยเพลงเดิมก็ได้ค่ะ
ขึ้นเพลงเลยค่ะ One two three.
ไม่เพราะว่าฉันเป็นคนไม่คุยคุยไม่เป็น อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบเงียบแค่นี้ till the end พูดไม่ยากคนอย่างฉันพูดไม่ยากพูดไม่เยอะคนอย่างฉันจะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริงอ่าอ่า